ไอ้เหี้ย
ตี Ender Dragon โดยการใช้ปืน ปืน
ใช้ปืนอะไรเหี้ยเอ้ย
มันไม่ใช่ปืนธรรมดา
เอาละ กูจะเปิดพิธีแล้วนะโอ้สามสองเปิดแม่งเลย
ปืน เอาเลย โอ้ เอาไงลงเลยไหม
ไปแล้ว อาสา
แตกอะ
ใช่แล้วมีโอกาสครั้ง
มา Ender Dragon แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยไม่ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เดียวเรา เฮ้ยผมยังไม่ได้ครับถังน้ำเลย
อ้าวชิบหาย ไม่เอ่อ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
พี่พี่วางพี่วางน้ำลงเลยพี่วางน้ำลงไปด้านล่างเลย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมจะกระโดดลง
นี่พี่ลองดูดิแป๊บ ยิงไม่สะกิดหรอกกูว่า ยิงไม่สะกิดหรอก
โดนไหมอ่ะ
เออ รักษาเร็วมามาหอนี้มาหอนี้หอไหนเนี่ยมึงจะเลือกเร็ว
หอไหน
หอที่พี่อยู่อ่ะ
โอ้ยผมโดน Enderman ตี
ครับ
ไปดึงผมขอหาที่คุ้มก่อน ที่คุ้มกลาก่อน
แป๊บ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 
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมตีผมแล้ว เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราขอฟังเขาประกันเขาประกัน โอเค
เดี๋ยวอย่า
โอ้ยจะตายหรือกูตาย
ถอยถอยถอยกิน ถอยถอย
มาแล้วต้องเอาดาบมาว่ะไม่ได้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ต้องเอาดาบมา หาดาบก่อน ต้องดาบอ่ะไม่เอาดาบ
Hello there.
โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเหย็ดแหมมึงเหย็ด
เข้ามาเข้ามาครับพี่ปืน
เหย็ดแหมมึงเหย็ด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 มึงเหย็ดแหมมึงมึงมามึงมาไอสัตว์เหย็ดแหม เรียบร้อย ไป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 อีกเสาไปอีกเสาไปอีกเสา
เดี๋ยวผม ที่มันเก็บน้ำโอเคไปไปเสาสุดท้ายแล้วเหลือเสาสุดท้ายแล้วพี่ปืน
เสาไหนอะยังมีเสาอีกเสาหนึ่งตรงเนี้ย
เสาที่มี เออเดี๋ยวอ่าคนละเสาเลยก็ได้
เราจะไม่ตกตายเหรอ
ก็นั่นแหละปัญหา
เอาเป็นว่าตัวใครตัวมันแล้วกัน
เดี๋ยวผมวางไปที่คุ้มภัยเอาก็ได้
Boom.
ผม ขอทำเป็นที่ยืนก่อนได้ไหมอะ
โอ้ยโอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยมังกรไอ้สัตว์กัดแรงชิบหาย
ตอน ตอนมันระเบิดจะไม่กระเด็น
ระวังระวังระวัง
โอเค
สวย อ้าวไอ้เหี้ยรักษาไอ้โง่ตายไอ้เหี้ยตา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 ย
น็อก
<laughs> รักษาใช้ sniper ดิ วบไหมรถรถเยอะไหมเนี่ย
จะถอย
อยู่เยอะอยู่เยอะอยู่เดี๋ยวรักษารักษาอย่าเพิ่งยิงอย่ายิงให้ตายกูขออย่าอย่าอย่ายิงให้ตายให้มันลงมาก่อน
จะวิ่ง อะไรผมจะผมจะยิงให้มันโลโลเลย โอเค
กูกูอยากจะใช้ลูกซองยิงมัน เรียบร้อย <laughs> ว้าว
เฮีย
เราชนะว่ะ
ไม่เอาไก่เดอร์ไปเอาไก่เดอร์ไก่เดอร์
easy ว่ะ
ที่ได้วะ
โอ้ยโคตรกระจอกไอสัตว์ รักษาช่วยด้วย โอเคโอเคจะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮีย
ไอ้เชี่ยกูยังไม่ทันได้ใช้ grenade เลยไอ้เหี้ย
พวกกากเอ้ย
กระจอกเกินไปไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> เต้าหู้ไม่รู้หรอกพวกเราทำเหี้ยอะไรกันอยู่ มันว้าไปไหนวะใช่เจอละ
เมื่อเราใช้ดาบอะเราจะตาย
เราเราเราเป็นคนยุคใหม่แล้วเราต้องใช้ปืนแป๊บรักษาเอาท็อตเอาท็อตมาวาง
ไอ้เรา ได้ได้แป๊บนึง มีท็อตเปล่าวะไม่ใช่มีถาดอยู่เดี๋ยวครับให้
นั่นไง ที่มึงถืออยู่อะที่มึงถืออยู่คืออะไรอะ
อ๋อเหรอ อ๋อลืมดูว่าตัวเองถือท็อตไปอยู่ โตตี เลย
เรียบร้อยเก็บมา
โอ้
รุ่นต่อไป มาขอหน่อยขอขอ achievement หน่อย
ว้า
รุ่นต่อไปเรียบร้อยเรากลับบ้านไหมหรือว่าเราจะไปไหนกันต่อ